ไห้เด้อ
เตานี่ไฟมันตอมน้ำและอ่อมเลย เอามาอ่อมเนี่ย อ่อม
โอ้ บรรยากาศดีอะ นอนในเถินนี่เนาะ มืดติ๊ก รับสิงติ๊ก อ่าเนาะ
เนี่ยมันมันจะทำให้ดู
สุมไป สุมไฟไล่ยุงเนาะ
ไม่ลามนี่ฮะนี่ ไม่ลามออกมา คุณคุณอะไร
ให้มันเข้าตัวมันย่อย ศูนย์ที่เรียกสุกสัก ฮะ
เตาก็ได้นะ
เตา เตา
ขอที่ไหนอะ อะไรอะ
มา ใบตองเมีย ใบตองตานาก็อ่อม เอาอ่อมไฟที่นี่ แล้วก็หมุน หมุน หมุน หมุนรอบๆ แล้วก็กำไปกิน
จำก็ขึ้น ขึ้นมาก็กำ ฉลาดแบบหมัก
พังกับเสียบไปหน่อย
แบบหมักถ่านมือเลยอะ
หืม เอาออกมา
ติดถ่านออกมา เอามาอ่อมทั้งหมด
อ๋อ นั่นมีถ่าน เออ ที่ไหนนี่มันมายุงนี่ คนหึงมาอยู่ในเถินเนี่ย เขาแค่อยากเนาะ แค่อยากเลือดเนาะ
อาหารมาแล้ว
เออ บรรยากาศดีเนาะนี่เนาะ เขาก็ไม่ได้กินด้วย เดินก็ กะหวานเนี่ยนั่นมาเนาะ ก็ไม่ได้หมวกเขามาจ้อมเนี่ย โอ้ โอเคเนาะนี่ มี มีแถมจะไม่คิดเล็ก เอาพวกเจ้าแค่นั้นน่ะ เออ โตมา เออ
เอา เอาใบตองต้านาเนอะ
พวกเจ้าแค่นั้นเนาะ
มันมันลงออก
ตกอะ ผังฮื้อก็ว่า
เนี่ย ผังฮื้อ
สวนปะเฒ่าไผนาน้ำไผฮือเหม็งๆ
เขากินนั่งกินข้าวสบาย
อืม ด้วยยุงงาม เขาด้วยมาเราสบายเนาะ
ต้านาหน่อยกะ สิบกว่าวันนี้นะ ใส่ต้านาหมอเขานะ
ข้ามาซื้อน้ำมา เอามาหิวกันแล้ว น้ำก็
มันเอาอันนั้น
เอ้า นอนในเถินนี่บรรยากาศดีนะเนาะ จริงๆ ลองสองคำมั้ย มันนี่หาคำอ่ะ
ใจนะ มันนี่เก้าคำ เออ เจ้า
ยังลองเก้าคำ
กูว่ามันสีเนี่ย
นี่ยี่สิบสี่ ปี เดือนสิบเอ็ด ปีสองพันยี่สิบสี่ มานอนในสวนไส้ขาวแทนเนาะ มืดติ๊กเนาะ เจ้าไหนอะแกเนาะ เราไม่ถูกนะเนี่ย